SCB เนี่ยประกาศไปเมื่อวาน แล้วก็กำไรที่ออกมาเนี่ย 1.09 หมื่นล้านเนี่ย ก็ง่ายๆว่าดีกว่าที่เราแล้วก็ตลาดคาดด้วย ถามว่าแล้วมันดีกว่าคาดจากอะไร มาจากขาของตัวสำรองอะนะคะ ที่มันน้อยกว่าคาด เนื่องมาจากว่าธุรกิจในฝั่งของตัว Card X มันก็คือเหมือนกับว่ามีทิศทางที่มันดีขึ้น ก็เลยทำให้ SCB เขาตั้งสำรองน้อยลง ซึ่งถ้าเรามาดูในฝั่งของตัวกำไรอะนะคะ จะเห็นการเพิ่มขึ้น 13% year on year แล้วก็ 9% Q on Q เลย ตัวผลักดันอะนะคะ อย่างแรกมาจากขาของตัว รายได้ดอกเบี้ยที่มันเพิ่ม อย่างที่2มาจากขาของตัว OPEX ที่มันลดลง และอย่างสุดท้ายเนี่ยมาจากขาของตัวสำรองที่มันลดลง ซึ่งในไตรมาสนี้นะคะ คุณอาทิตย์ก็คือมีการ ใส่ในฝั่งของตัวพวก ค่าใช้จ่ายโรบินฮูดเนี่ยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเรื่องของตัวโรบินฮูดไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าจะเหมือนกับมีผลพ่วงไปอยู่ในไตรมาส 4 หรือว่าอนาคตในฝั่งของตัวพวกค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ไม่มีแน่นอน เพราะว่าเขาบันทึกให้จบภายใน 3Q24 เลย ซึ่งในฝั่งของตัว SCB อะนะคะ โทนในฝั่งของกำไรแล้วก็ meeting เนี่ยจริงๆเรามองว่าเป็นโทน slightly positive ก็คีย์หลักๆเนี่ยมาจากขาของตัว สำรองเนี่ยแหละที่มันเป็นทิศทางที่มันลดลงอะนะคะ ก็เห็น improvement ในเรื่องของตัวพวกธุรกิจ Gen 2 อะนะคะ เริ่มดีขึ้น คำแนะนำของเรานะคะ ยังเป็นเหมือนเดิมค่ะ คุณอาทิตย์ก็คือเป็นถือ ในฝั่งของตัวปันผลก็ยังเด่นที่สุดในกลุ่มธนาคารค่ะ